ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker 15 เกม
You'll feel better soon.
Hon นะครับผม วันนี้อยู่กับ combo นะครับนรกระหว่าง Deadlift กับ Shaman บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ เหมือนเราเคยลงคลิปไปเมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นก็พูดถึงคลิปเมื่อวานนะครับ นี่ติดในมาแรงด้วยฮะ47ในหน้าเล่นเกม ช่องเราแบบไม่เคยติดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
Relax, I'll patch you up.
<laughs> ติดเฉยนะสูตรเฮียเรียนแน่นะครับ ก็คนส่งเนี่ยไม่เล่นเรียนแน่หรอกมันอยู่ในทีมนั้นแหละ มันก็ ส่งมาให้ดูไง
When the body count gets too high,
ผม เห็นคลิปกดเข้าไปดูมันบอกว่าพี่เช็ค
it's the medic's turn to save the day.
หน่อยมันของแม่งไวแปลกๆแม่งโปรป่าวะ ผมลองดู ไป skip 30 นาที
Time to bring you back.
creep แม่ง500ตัว ใช่ไหมปกติเราเล่นกันโอ้โหชั่วโมงหนึ่ง creep 300ตัวแม่งเยอะแหละครึ่งชั่วโมงแม่งล่อ creep 500ตัวก็เลยไม่ให้ดู เฉย
Damage as well as they do.
วันนี้เข้าสู่เกมของเราครับ Shaman กับ Deadlift คือ combo มันอยู่ด้วยกันอะมันแรงมากนะคอยดูนะแรงแบบไม่มีสาเหตุอะแรงแบบทำไมถึงแรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
Let me heal you.
คือมันแรงเกินดูดีดูนะดูเลือดนะป้าบเนี่ย เรียบร้อย
Never.
โอ้โห first blood แล้วผมครึ่งหลอดอะ แค่มัน
Another one.
Shaman นะไม่ได้เห็นมี skill อะไรไปช่วยมันนะแค่ได้รี skill 2นะครับ แรงเกิน cooldown 30 วินะฮะ skill 2คือบังคับ slow ก่อนนะครับแล้วก็บังคับไอ้พวก creep อะไรไปตีนะครับ ตีฮีโร่ตีป้อม
Relax, I'll patch you up. Nanites can damage as well as they do.
นะครับ แต่ว่ามันพออยู่ Shaman มันแรงนี่คอยดูนะนี่ อ่ะ cooldown ครับดูใส่แซนเวทตัวเล่นตำนานดูครับ ป้าบดูดิ <laughs> เฮียอะไรเนี่ย คือแบบ ครึ่งหลอดอ่ะ
Let me heal you.
โอ้โห
Want to see something
รออะไรอ่ะ
shocking?
ไม่นะมันแผ่นนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ Deadlift ไม่มันแรงว่ะ combo นี้ครับเมื่อกี่ปีที่ผ่านมาก็เคยลง แต่ บางเขามีคนเล่นครับไม่มีคนเล่นคู่กันเท่าไหร่
Time to bring you back. Giant robot arms don't fail me now.
มันก็ไม่ใช่สายดันมันแค่คู่กันเฉยๆครับเอาไปเล่นแบบเกมปกติก็ได้นะ Deadlift ก็เป็นตัวแทงตัวชุบ จะไม่เป็น support นะครับอีก3ตัวก็เล่นปกติได้เลย carry stun อะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องแบบ fix ก็ต้องเอามาดันเอามาอะไรเงี้ย ก็เล่นได้ปกติเอามา
Relax, I'll patch you up.
ฟังข้ามว่าไงเวล3แล้วลองทีนึงนี้ป้าบดูดิ <laughs> แรงว่ะครึ่งหลอดอ่ะ แป๊บเดียวครึ่งหลอดอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอ Shaman มี slow ก็หนีไม่ออกอ่ะ slow 2ต่อ
Say uncle, say it.
โอ้โหดู ฮะต่อทีหนึ่งครึ่งหลอดครึ่งหลอด แล้วก็ไม่มีอะไรเห็นไหมว่ามาถึงเวล1มันก็ skill ได้ครึ่งหลอดแบบ ที่เห็นเลยนะครับโอ้โห ถ้าเป็นตัวตีใกล้นี่
Relax, I'll patch you up.
เล่นยากเลยเนี่ย
Never
เนี่ยดู ดิดูดิเอาอีกว่า
mess with
ปลาทรายมานี่ฮะโอ้โห skill ใส่ไปนะครับครึ่งหลอดไปแล้ว Shaman คอยช่วยครับแล้วยังไงเรียบร้อยครับผม แซนเวทตัวเล่นตำนาน skill 1มาพอดีนี่ฮะ Shaman มี slow แล้ว
Want to see Something.
ตายแล้วมึง เรียบร้อย <laughs> เละครับผม
Relax, I'll patch you up.
นะก็แซงกันเรเวนแนน ตรงกลางครับเป๊ปนะครับตรงข้ามเรดบูดข้างล่างเป็นวิเซซิเบต เจอกาเซียสกับเดโวครับผม โดนคืนละปาซายสโลมา
You'll feel better soon.
skill หนึ่งก็คือ กดใส่มี damage แล้วก็ที่สำคัญก็คือขโมย strength นะครับ ขโมย strength ก็เท่ากับขโมยเลือดมาด้วย strength มันจะได้ เลือดนะครับ1
Nanites can damage as well as they heal.
strength ได้ 19 HP ขโมย4 strength นะครับเท่ากับว่าเลือดหายไปแบบเกือบ80นะครับ เนี่ยเลือดถูกแบบลบไป80หน่วย ต่อ1ครั้งครับต่อ1 skill มีคาถาฟ้า cooldown เหลือ 2.5 วิ
Never mess with the mech.
แล้วขโมย strength เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเจอตัวแท้งๆเนี่ยเจอ Deadlift ให้ยืน skill สัก 2-3 ทีนิด เลือดหายเลย มา
Giant robot arms don't fail me now.
ปาไป เนี่ยดูอุ้ยเป๊ปได้เฮดมานี่ครับตานหน้าแยกล่างเป๊ปโยครับเรียบร้อย ข้างล่างก็ได้อยู่ซีเบส สวยครับผมเก็บ 2
Never mess with the mech.
ทาฟ้าอะไรหรือเปล่าครับ
Relax, I'll patch you up.
ฟาร์มไป โอ้แซนมา skill หนึ่งส่วน
Let me heal you.
มาครับ skill ใส่เรวเนนโอ้โหดูดิครับ แรงจัดนะเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับก็คือทีเดียวตายเลย skill 2ฮะ ทีเดียวหมดหลอดหมดหลอดแซนออกเซอร์วินมาแล้ว เซอร์วินจะช่วยได้หรือเปล่านะ อ อกเซอร์วินมาสักหน่อย
Time to bring you back.
<laughs> เพราะว่าโดนแรงจัด ต้านไม่ไหว โอ้โห ตัวที่ใกล้หนีไม่ออกตีไกลยังยืนแบบไกลๆได้นะ ตีใกล้นี่โดนชุดเดียวเรียบร้อย skill 2ระยะค่อนข้างไกลเนี่ยพอ skill ใส่แม่ง slow อีก ก็ยากที่จะหนีครับจะเว้นจะเป็นตัวที่มี skill stun อะไรเงี้ย ไม่มีก็รับมือยากอยู่
Say uncle, say it.
นี่มา hard lane ด้วยนะ
Time to bring you back.
นะ รอแบบรอ creep อ่ะ อันนี้ ตอนนี้ก็เวล6แล้วครับแต่ยัง ไม่เอา ulti
Relax, I'll patch you up.
ulti ก็คือชุบนะครับผมชุบเพื่อน
Never mess with the mech.
ชุบแบบ9ตัวคลิปสวิเวตดูเดียวโอ้โหแยกล่างสวนไม่รอดอยู่ดี โอ้ <laughs> ทีเดียวเลือดเกือบหมดหลอดอ่ะมัน ไม่ไหวขนาดมีกันเวทนะแซ นมีกันเวทแล้วเมื่อกี้เนี่ยยังโดนอ่ะ
Let me heal you.
เฮียทำไมมันแรงเพราะอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองอ่านดู skill Shaman เนี่ย Deadlift มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่ มันแรงซะ
Nanites can damage as well as they
อย่างนั้นอะดูโดนอีกแล้วดูดิ ปาบดูดิ <laughs> นี่มันมีลูกน้องนี่ด้วยนะ มีศพไอ้นี่หรือเปล่าถึงทำให้แรงอะ พอ skill สองแม่งมี ศพขึ้นมาช่วยตีอะ สมัยก่อนอะ Deadlift มันจะมีลูกน้องที่เป็น
Giant robot arms don't fail me now.
ศพอะ ตามนะครับยุคหนึ่งมีสูงถึง9ตัวยุคนั้นโกงสดดันบ้านแป๊บเดียว จาก9เหลือ4เหลือ4ยังไม่มีเลยแต่ก่อนจะมีแบบลูกน้องเดินตามนะครับพอแบบ creep ตายปุ๊บมันก็จะ เป็นศพ
Let me heal you.
ศพเดินตาม มานะครับเดดบูเดโวป้ามาป่าไม้จับขา ไม่น่ารอนะมาเยอะจัด ยังไงโดนดึงเรียบร้อย
Say
สวนเอ้ยอะไร อะไรเฮียอะไรอ่ะโอ้โหตายหมดแล้วก็มาได้คิวโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายฮะคอมโบเฮียอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่แล้ว งงเลยฮะผมไอ้เฮียผมก็งงเหมือนกัน โอ้โหแอบตันนะ หลบได้อะ คือ skill ของ Deadlift มันก็ไม่มีอะไรก็คือ skill หนึ่งก็อย่าง ที่บอกก็ดู
Relax, I'll patch you up.
stack skill สองอะบังคับ creep ไปตี ส่วนสาม passive นะฮะนี่เพิ่มเลือด สำหรับ creep ทุกตัว creep ที่มัน skill นะครับ บาเรียบร้อยอ่ะแล้วเราไปลองอ่าน skill ของไอตัว Shaman ดูบ้างนะครับ มันมีอะไรที่มันทำให้คู่กันแล้วมันบันเทิงนะครับ skill หนึ่งก็คือ เลือกศัตรูนะครับทำให้ติด mini stun นะครับลดความเร็ว แล้วก็อะไรเนี่ย ลดความเร็วเคลื่อนที่ 55% นะครับและเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง
You got it.
70% นอนนี้หมายถึง slow นะครับเป็นเวลา2วิ จะติด stun 0.6 นะครับและทำให้ความเสียหาย100กายภาพใน8วิ อ๋อและสร้าง Shaman minion 1ตัวรอบเป้าหมายไปเวลา4วิ
Do it.
อันเนี้ยอาจจะอันนี้ว่ะไอ Shaman minion นี่แหละว่ะ ใช่ไหมพอมันสร้าง Shaman minion แล้วก็ไอ Deadlift skill 2เนี่ย
Let's get
มันก็เลยแบบ แรงจัดอ่ะผมเริ่มเข้าใจละ Shaman minion อ๋อนี่ฮะอาจจะเพราะ Shaman minion skill 1นะครับ ก็เลยทำให้แรงเวอร์เวอร์นะฮะ skill 2ครับเลือกเพื่อนเหลือตัวเองนะครับได้รับเลือด140ฮิวนะฮะส่งผลทับซ้อนกับเพื่อน5รอบเป้าหมายนะครับ5ตัวรอบเป้าหมายประมาณนี้นะ ศัตรูที่ถูกฮิวได้รับความเสียหาย140อาจจะ combo นี่แหละ1 2ส่วน3เป็นเสื้อคลุมนะฮะเสื้อคลุมเวลาจะตายเลือดจะเด้งใส่เพื่อนได้ครับส่วน ulti ก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าที่มัน combo ไม่ได้ใช้ ulti คือแบบฝนตกแล้วลดเกราะ น่าสนใจครับ ไอ้ skill ของ Deadlift เนี่ยมันดูง่ายแค่ skill 2ไปเราไปดูในหน้าจอของ Shaman บ้างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราดูเป็นแบบ combo ไง combo ก็ดูสองตัว มาดูในส่วนของการใช้งานของ skill Shaman บ้างระหว่าง Deadlift skill 2ใส่เนี่ยให้มันกด skill อะไร แต่ว่าเลนพังมาแล้วฮะ90 นาที แล้วไปล่างต่อครับ โอ้โหโดคีบเพียบ
Let's do it.
มาโดนดึงโอ้ย Shaman โดนดึงครับ Deadlift skill สวนไปฮะป้าป้าโอ้โห โอ้แต่ว่า Shaman ไม่รอดนะบอก วิเลตันช่วยครับป้า เฮก ดูแซก ตีทีเดียวเอาวิกำจัดทิ้งโอ้แม่งฆ่าตัวตายก่อน เสียดายนะไม่เป็นไร นะก็รอเกิดก่อนนะครับก็ดู Deadlift ไปนะครับ Deadlift เตรียมออกกับทาฟ้านะครับส่วน Shaman ออกเป็นรถเกาะ เดี๋ยวลองเอาไปเล่นบ้างนะครับอุ้ยซิเวต ล็อกขาโดนตบแล้วตบมีตบไหม รถเกาะโอ้มี slow จับขาเรียบร้อย ตาย Deadlift ดันบ้านไหมครับ เฮ้ยตายแล้วโอ้โหกาเซียส วิเลบิงมาตานช่วยฮะโอ้โหแล้วเดโวดึงกลับไป นะ Shaman กำลังมา Deadlift ทาฟ้านะครับ11 นาที
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเอ้ยเรดบูมจะอิ่มมาวะโอ้คิว6อะเรดบูม ไปครับนี่ฮะดูครับนี่โอ้โหแล้วนี่ครับ Shaman skill 1-2นี่เองครับมันเลยแรงจัดๆนะครับผมหายเลยครับเดโว โอ้ combo 1-2แล้ว cooldown อย่างละประมาณ skill 2 6 วิ skill 1 13 วิครับ โอ้โหรับมือยากฮะถ้าคู่นี้อยู่เลนดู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 ฮะดูครับป้าบดูดิครับโอ้โหไอ้นี่มันแรงจัดครับนี่แค่ skill 2เนี่ย skill 2ไม่ได้ skill 1อ๋อนี่ส่งผลนะฮะเราเป้าหมายนะครับ โอ้เกียนว่ะเกียนคู่นี้เกียนเลย โอ้โห คือมันแรงเกินนะดูดีดูเดโวนะดูครับ ป้าบดูดิโอ้โห แรงมากฮะแล้วไม่ต้องใช้ของเฮี้ยเลยครับ skill ก็แรงอันนี้มีของด้วยครับ โอ้ยอย่าไปเล่นตามกันนะครับมันโหดเกินนะผม ก็คือมันต้านยากอะโดน slow ก็หนีไม่ได้ยกเว้นจะแก้ได้ด้วยฮีโร่ที่แบบแม็กมัดเบเฮตันหนีอะไรเงี้ย ถ้าตัวที่ไม่ใช่ที่จะมาแก้ได้คือแก้ยาก ต้องแก้โดยตั้งแต่เลือกตัว แก้หน้างานน่าจะลำบากอยู่เนี่ยโดน slow แล้ว ตันเรียบร้อย ไปไหนครับเลวาแนน มานามีแล้วเดลิฟ ป้าบ เลือดไหลเป็นน้ำครับผม
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมหมู
โอ้โหนี่ครับ มีมินเนี่ยนว่ะ แซนตีลงมา
โอ้ไม่รู้จัก
ว้าว โอ้ไปไปครับจบเลยรีบจบ <laughs> เลดแพ้ รีบจบดีกว่า เป็นไงครับตอน นี้ก็กดไป7นะชาแมน
You got it.
Deadlift กดไป90นะครับผม ไปครับรีบดันเลย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
กลางแตก ดันป้อมได้ด้วยนะครับตัวนี้ เอาเป็นรองเท้ากอดทาฟ้าแล้วก็เสื้อวิน ชาแมนก็เอาเป็นกันเวทกันลดเกาะให้นะดูครับป้าบเรียบร้อย เจอเตียโบดึงไปกัด ป๊าบนี่มีเสื้อคลุมเด้งเลือดฮะตีสวยไปก่อน Deadlift skill 1ช่วยครับผมป้าบโอ้โหเวทเก็บ2เราไปกัดชาแมนครับชาแมนพอจะตายเสื้อแม่งเร่งเลือดเนี่ย มีเสื้อคลุมครับก็เลยไม่ตาย
Not on my
เรียบร้อย
เตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
โอ้โห15 ทีครับบาแรกเลยครับเพื่อน เดลีมันดันไว้อยู่ครับเคลียร์คลิปหน่อยเป๊ป ยกใส่ป้อมแม่งเลย ฟิเบตโอ้โหเอคนจริงที่บ้าน ไปฮะ skill ใส่เดโวอุ้ยโดนจับขาไว้ ไม่เป็นไรตีบ้านไว้ครับนี่ครับมันมีลูกน้องโผล่มานะอุ้ยโดนดึงไปแล้ว โดนกัดนะครับเป๊ปมาโยนตู้โยนปั่นอุ้ยสวยจ้านะผม โยนไปให้ซิเวตปั่น2แซนหนีฟาร์มอยู่ครับผม กลับมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับเรียบร้อยบแลกกลาง โหคู่หูนี้ auto win เลยเนี่ยไอ้เหี้ยโดนการเสียแจ้แข่งแล้วมึง ตายแล้ว <laughs> โดนตบเป๊ปเอาแล้วโยนบามมา ชาแมนชาแมนหิวหน่อยชาแมน โอ้แล้วชุบมาครับผม ป้าอ่ะชุบตัวเดียวอย่างงี้เลือดเต็มหลอดไม่เป็นไร
Anything.
แต่อย่าชุบ4นะเดี๋ยวเสีย9เฮ้ยแซนลงมาครับโอ้ลงใครฮะ ลงไหนจ้าเอาไปแล้วลงไล่เป๊ปครับผมเป๊ปตันสวนมาโอ้โหจะตายทีเดียว อาวิเซเจอครับแล้วเฮกตันไป เจอตัวจริงแล้วยิงหน้าสั่นเลยครับโอ้โหลงมาตายครับแซนเวด แล้วชาแมนเจอจับไป
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ระวัง เอาอะไรต่อครับดูดหมูไหม
Let's do it.
ดูดหมูยุคนี้กำลังมาแต่แม่ง nerf ซะแล้วนะครับสมุดผัก ดูดหมูใหม่นะครับดูดใหญ่ดูดผักเรียกอะไร <laughs> เรียกอะไรวะเห็นไอ้บางคนก็เรียกแท็บเล็ตแท็บเล็ตใหญ่ ผมเรียกดู
Duty calls.
ดหมูดูเรียกอะไรนะ สมุดผักใหญ่
It's my job to put out fires,
ดูด หมูใหญ่อย่างเงี้ยหรอไม่เรียกอะไรวะ
but it's a lot.
ดูดผักดูดผักดูดผัก ตั้งชื่อภาษาไทยให้ไอเทมไอสมุดผักสีแดงอะดิ
To go.
ตายครับบอกอุ้ยรอดเฉยฮะ เรียกว่าอะไรอ่ะดูดผักดูดผักก็ได้นะ ดูดผักผักดูด ผักดูดไม่เท่ดูดผักเท่กว่า
Truck, rookie.
เฮ้ยออกอะไรออกดูดผักดิดูดผัก <laughs> ก็คือดูดหมูแล้วก็ผักได้ด้วยไง ดูดผัก ฟังดูแล้วแบบเป็นแบบความหมายสองด้านเนี่ย ดูดผักคนไม่เล่น Hon ก็แบบดูดผักเอามาดูดได้วะ ดูดได้ดิใส่เขียวอ่ะ <laughs> หยอก เรียบร้อย มาเดลี่ครับว่าออกกันเมฆกันทั้งครู่ ฮะ
You smell smoke anywhere?
ก็อาจจะออกคนละแบบก็ได้ครับเดลี่ออกไปเดดอไป ชาแมนออกแบบ
I'm ready for anything.
กันเวทส่วนตัว ไหม กันเวทอันใหม่อันกลางอ่ะ ดันไหมครับไม่สนใจเรารีบจบ จะรีบซื้อสองใส่ป้อมนี่
Let's get this.
เราเกมไวไงเรารีบ
Duty calls.
ไม่ skill ด้วยครับโหกัก skill ครับไม่ skill ดันบ้าน ออก cooldown อยู่สวย
เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์
ไปเลยครับฝ่ายของข้ามไม่มาแล้วก็ดันได้เลยเนี่ย เผลอแป๊บหนึ่งก็แตกอ่ะ โหเป๊ปโดนไล่ล่าอยู่แซนลงมาป้าบโอ้โหวิ่งหนีแม่แล้วลงไหนอะไม่ลงนี่ครับลงล่างนะใส่เป๊ป เป๊ปมาแล้วยกสวนก่อนแซนล่วงครับสแม็กดาวควายขึ้นครับเดโวกัดแล้วใครว้ามาเติมแล้วตายครับผมซิเวนมาปั่นไปก่อน ปั่นไปครับปั่นปั่นปั่นไม่เข้าเลย
Watch.
ชาแมนมาซิเวนซับเอ้ยสวยวิเลมาเฮกก่อนนะตันตายครับยิง มา พอดีเลยถึงลาอู้สโลว์แล้วบิงเอาไปก่อนนะครับโอ้โห อันนี้ไม่เกี่ยวกับชาแมนละ skill 2แล้วมีลูกน้องโผล่มาเป็น skill ของมันวะ แต่ก่อนไม่มีไม่ใช่เหรอวะ มันแค่เอาลูกน้องไปดันเดี๋ยวนี้มีลูกน้องเพิ่มเติมแล้ววะ เนี่ยมีลูกน้องเพิ่มเติมเฉย เนี่ยลูกน้องแบบชั่วคราว ปาบแตก เลยไปเลยเลิกแล้วเพื่อน
Watch this.
ตามดันบ้านไปครับต้องสนใจ เวทไปเฮ้ยอันตีไม่มีไม่ใช่เหรอเพื่อน โดนฉีดรถคงรถเกราะอยู่
Do it.
skill ใส่เดวูป้าโอ้โหเลือดหายยังน้ำครับผม จะแมนได้คิวอะ แข็งยังโดนนะครับเดโว
I'll turn you into
ฝ่ายข้ามกดการบ้านไปหนึ่งที มาตีต่อครับ ไปได้รีบซิลสองใส่ไปแหลกทางขวาดิ ไปวิเลฮะเวทมาป้านวิเลตันสองแล้ว skill สองส่วนไปเรียบร้อยครับ GG เป๊ปมาตาละโยกโอ้ยคอน รออะไร18 นาที2 บาร์แล้วอ่ะ โอ้ยดึงใครไปครับดึงชาแมน ชาแมนมีเสื้อคลุมยังเลือดทีหนึ่งปึ๋ง เลือดเด้งขึ้นมา บาแลกแตกแล้วครับไปบนต่อถอยเลยดีกว่า
Duty calls.
ดึงอ้าวโดนเดลี่อ้าวเรียบร้อยครับบอก ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอ้ยไม่ตายอ้าวโดนสวนตายแล้วเอายิงโอ้โหเรียบแหม โอ้พอไฟตีแซนมา สวยแล้วตายอย่างงี้อุ้ยมีเสื้อคลุมครับเด้งเรียกกลับมาแล้วไงครับเป๊ปซัน สวยยังไม่ตายหนีอยู่ครับแล้วโอ้โหแซนตามสุดแซนตามสุดเสร็จเป๊ปซิเวตปั่นมาเดโวกัดใครไม่รู้ครับกัดซิเวตแล้วโอ้โหนัวจ้านะได้รีบได้คิวครับผมและเอาไม่ลงฮะอันนี้ฮิวกันมันเลยครับ ไปไหนเป๊ปแล้วโยนคีบใส่ตันต่อโอ้โหเดโวดึงช่วยไปแล้วเรวเนสมาตีวิสเลฮะเฮกสวนไปหนึ่งทีแล้วซานนะครับโอ้โหจะตายไม่ตายนะฝั่งเรา ตายยาก ตายเย็น
I'm ready for anything.
นะมีฮิวมีเตอร์คุมมา โอ้โหรอดกันหมดเลย ไปครับผมพอเป็นก่อกระดูก เรลีก็เหมือนเดิมแล้วบาบนบาเดียว ไป20 นาทีสองทางเหนื่อยแล้ว
Can.
โอ้โหตายคนละ10 10 10 10ไปไปครับ GG เฮ้ยแฟนลงตายเนี่ยเอ้าไอ้เชี่ยไอ้โดนคลิปฆ่าตายควายยิบหายเลย เหี้ยเอ้ย ตายนานนะเหี้ย50 นาทีไอ้50 วินะมึงโดนคลิปฆ่า โดนคลิปฆ่าตายนานเว้ย เฮ้ยได้รีบไปชุบให้มันหน่อยเว้ยรอนานนะ เหี้ยเอ้ยออกเป็นเซครับเดลีฟ
I'm ready for anything.
เดดูดออมมาแล้ว ชุบไหม มีอันตีนะฮะแต่ว่าไม่ชุบดีกว่า20 วิ ปล่อยมันครับมันคือราคาที่ต้องจ่าย ราคาที่ต้องจ่าย คืออันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่อยู่เรื่องใน Hon วิธีสมัคร Hon เนี่ยผมสอนไปประมาณ100 กว่าคลิปแล้วบางคนสมัครไม่ได้ครับแอบไปร้าน เสียเงินสมัคร 70-80 70โอ้โห เสียดายตังค์นะแต่แบบเราก็สอนไปแล้วอ่ะอาจจะแบบ
Duty calls.
ทำไม่ได้เองไม่พยายามดูเองก็ได้โดนค่าวิชาไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมันแพงนะ70อ่ะ <laughs> แค่สมัครไอดีอ่ะ เราก็สอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนปากเปียกปากแฉะแล้วนะ เสร็จโกเลยหวานเจี๊ยบ70มา50มาทางนี้มา
I'm ready.
<laughs> มา10ไอดี500แล้วนะ มาทางนี้50 บาทนะผม <laughs> สมัครให้ ไม่ยังไม่เอว่ากูงี้เลยฮะ50พอ <laughs> โอเค มาต่อครับบัม
โอ้ไม่รู้จัก
ตบกูยิงลูก ไปสับชั่วเชียร์โอ้โหเก็บ2ครับ มาต่อ อันนี้ป่ะ โอ้มีช่อง Hon นี้ชื่อว่าช่อง Hon 101 TH ผมจะช่องนั้นทำแบบว่าสอนผู้เล่นใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบ สอนเกี่ยวกับการสมัครการโหลดอะไรเงี้ยซึ่งเราลงคลิปไปแล้วด้วยแต่มันอาจจะยังไม่เคลียร์ไม่ละเอียดพอนะครับเดี๋ยวผมจะแบบเจาะลึกทุกๆเรื่องที่มันมีปัญหานะครับ ออกก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ไม่ต้องไปติดตามนะฮะก็ search เอาก็เจอปล่อยให้ มัน run ไปตามปกติปล่อยตาม5,000กว่า Hon 101เอาไว้แบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นเก่าเกมละช่อง515ครับ ในช่อง Go Player นะ นี่เป็นไงปั่นเรียบร้อยโอ้โห Shaman เก็บ2มา3ทางแล้วครับโอเคเรามาเล่นกันดูฮะคู่นี้ครับ Shaman Deadlift ถ้าเจอนะเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกดออกเลยคุณไม่ได้หรอก บ้าบ <laughs> โดนตบแล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นดูฮะว่ามันจะแรงแบบในคลิปหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเราเจอแบบ เบเฮหรือแมงมัดมันอาจจะเอาตัวรอดไปได้นะ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลน แต่ว่าเปลี่ยนเลนมันก็ กลับมาได้นะ สมมติเราหนีบนมันพอเราเห็นมันหนีมันก็จะตามมาได้
โอ้ยมันแมนบ่
มาครับ23 ทีแล้วนะครับโอ้โห SM 29 คิว10ตัว Shaman ถือว่าต้นเกมกดเลนได้ดีนะแล้วก็ได้ป้อมไว ป้ามาเพื่อนก็รวยเนี่ยพอเพื่อนรวยก็เล่นง่ายครับผม เพื่อนรวยก็ทำอะไรก็อร่อย ป้าบ เลมาครับรอยิงนะครับ บ้ามโยนขี้ไปโอ้ ไป Shaman เอาออกฮาร์ดว่ะ อะไรครับเรียบร้อย บัมโอ้โหเป๊ปโยนเพื่อนมาเลยมึง โอเคครับก็จบเท่านี้ครับผม สกอร์ส่วนตัวของแต่ละคนก็ Shaman 10 ได้22นะครับ โอเคก็ไปแล้วบ๊ายบายก็ส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ